<laughs> ก็เล่นก็เล่นก็เล่นโอ้โห สวัสดีครับกิตติครับวันนี้กิตติได้อุปกรณ์ตัวหนึ่งฮะเครื่องที่ตีไข่ปกติเราจะตีไข่อย่างนี้ใช่ไหม ใส่ถ้วยอย่างเงี้ยไปลองไข่ใส่แล้วก็ตี อย่างนี้ใช่ไหมแต่อุปกรณ์ตัวนี้นะฮะ เป็นอุปกรณ์ที่โอ้โหได้มาถือว่าสุดยอดเลยนะสุดยอดยังไงต้องเห็นก่อนนะ ลองดูนะฮะ ลองดูบนโต๊ะนะบนโต๊ะไม้ นะโต๊ะไม้ถือไว้ถือไว้กระยมขึ้นกระยมลงนะฮะเนี่ยแบบนี้ เห็นไหมหมุนวงล้อพอขึ้นมันหมุนไปด้าน ทวนเข็มนาฬิกา พอปล่อยมันก็ หมุนไปตาม เข็มนาฬิกาขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงนะแบบนี้มันหมุนไปหมุนมานะครับลองใส่อุ้มมือดูนะ ถ้าใส่อุ้มมือเนี่ยมันไม่เดินนะเพื่อนๆดู เนี่ยมันไม่เดินนะ ต้องดูมันไม้เดี๋ยวเรามาทดสอบตีไข่ดูนะว่าเครื่องมือตัวนี้จะเป็นยังไงบ้างตอกไก่ก่อน นะ นี่ ไก่แดงไก่ขาววันนี้จะเจียวไข่ให้ อยู่บ้านอ่ะอยู่บ้านอ่ะ ผู้ชายสุภาพบุรุษก็ทำได้นะ ทำได้อยู่บ้านนะช่วยผู้หญิงตีก็ได้ <laughs> นี่ เอาสัก3 ลูกนะ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงลงไปนะฮะอย่างใส่เกลือใส่น้ำปลานะใส่อะไรก็ได้นะเสร็จแล้วลองตีปกติอย่างที่ผมบอกนะก็ตีกันอย่างนี้นะอุปกรณ์ที่เราซื้อตามท้องตลาดนะตีมันนะคน ถึงบางคนก็ใช้ช้อน ตวัดตวัดตวัดตัวนี้ใช้ตัวนี้เนี่ยนะเขาบอกว่า จับไปหน่อย เนี่ยหมุน โอ้โหไวมากนะท่านผู้ชมโดยเฉพาะทำอะไรฮะทำขนมเค้กที่เราต้องการจะตีไข่นะโอ้โหดูฮะท่านผู้ชมดู ไวมากนะไวมาก แล้วก็ให้ด้วยสะดวกด้วยนี่เขาถือว่าใช้ได้นะตัวนี้นะ เนี่ยอย่าลืมว่าใส่ในอุ้มมือมันไม่เดินนะถ้าจะทดสอบนะต้องใส่ในตัวแก้วอย่างนี้นะ โอ้โหดูว่าท่านผู้ชม มันไปลื่นไหลเลยนะฮะโยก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 ไม่ถึงสัก10 ครั้งผมว่าโยกขึ้นโยกลงมาประมาณ10 ครั้งนี่ผมว่าเขาได้แล้วนะ นี่เนี่ยโอเคนะเนี่ยดู เป็นไงมั้งมีฟองแตกฟองด้วย นะฮะใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้อุปกรณ์ตีไข่นะฮะตัวนี้เป็นสแตนเลสนะฮะส่วนด้ามตรงนี้เป็นด้ามเขาเรียกด้ามพลาสติกอ่ะ คล้ายๆไฟเบอร์นะ คล้ายๆไฟเบอร์แต่ผมดูแล้วไม่ใช่อ่ะเป็นพลาสติกนี่แหละแต่ทำมารูปทรงได้สวยงามพอจับมือนะแต่นี่เป็นสแตนเลสใช้เสร็จออกไปล้างด้วยนะครับจะได้ ไม่สกปรกนะเชื้อโรคจะได้ไม่ต้องมาจับตามอุปกรณ์ที่เราใช้งานนะฮะใช้เสร็จแล้วก็ล้างอุปกรณ์ด้วยอุปกรณ์ตีไข่อย่างที่เห็นข้างหน้านะครับถือว่าโอเคผมให้ผ่านแล้วกันจะ A บวกนะผมไม่ให้เอา A พอนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยอย่าลืมติดตามเพจไทยไทม์ Channel อย่าลืมติดตามใน YouTube นะฮะช่อง รีวิวของ by กิตติ และรีวิวสินค้าหลากหลายทุกชนิดเอามาฝากเพื่อนๆวันละคลิป 2 คลิปนะฮะก็เข้าไปชมดูอย่าลืมดูแล้วกดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับอ้าว TikTok ก็มี TikTok ก็มีแล้วเดี๋ยวนี้นะ TikTok ก็มีแล้วไปก่อนครับ สวัสดีครับ